อย่างนี้เลยเหรอ
แม่ อย่างเงี้ย
พี่เก้า หิวข้าวแล้ว
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกัน แล้วก็มีเรียกว่า โอ้โห benefit มากมายเลยที่รอทุกคนอยู่นะคะ ใครมาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะคะ ทาง ซี เอส สาม Thailand ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ได้เลยนะคะ ด้อมด้อมฟ้าเป็นไงบ้างตอนนี้ไม่มีหายใจ ก็พอจะมีกรี๊ดหน่อยค่ะในไลฟ์ของเรานะคะ ส่งหัวใจกดไลค์กดแชร์กันรัวๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวเก้ากับพีพีจะมาอยู่กับเราแล้วว่ามีบรรยากาศอะไรให้เราได้กรี๊ดกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้เก้ากับพีพีพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนกันก่อนนะคะ ต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่อาคารมาลีนนท์แห่งนี้นะคะ แล้วก็อีกครั้งค่ะต้อนรับนะคะแฟนๆที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของ ซี เอส สาม Thailand นะคะ บอกเลยว่าวันนี้รู้สึกแบบเหมือนเป็นนายทะเบียนอะมาเป็นแบบมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเป็นเป็นพยานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีการเปิดตัวค่ะ เปิดตัว photobook คู่นะคะของเก้ากับพีพีนะคะ พวกคู่นี้เขาแบบสนิทเก้าและพีพีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก้านพเก้าแล้วก็พีพีปุญปรีดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับ photobook คู่ครั้งแรกของพวกเขาทั้งคู่
พี พี Photobook
Love No Limit ครับ
นี่อ้าวเอ่อเจ้าหน้าที่คะ ขอขอตั่งรดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
ตั่งรดน้ำแบบว่าแบบเหมือนเหมือนไอ้นั้นที่เธอเหมือนอันนั้นน่ะ อันนั้นแหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางนี้ แล้วดิฉันก็แบบว่าเป็น
พูดมาเลยเหมือนอะไร
เออ ท้าทายระบบเหรอ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เหมือนตั่งรดน้ำสังอะค่ะคุณ เออ แล้วดิฉันก็แบบเป็นนายทะเบียนเนาะ เป็นคุณนายนายอำเภออย่างนี้ คอยแบบจดทะเบียนอะไรอย่างนี้
ครับ
อ่ะอ่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าดิฉันสายฝนชีช้างจะทำหน้าที่แบบด้อมฟ้าให้เต็มที่นะคะ นี่เห็นไหม
ตรงธีมมาก
ชุดนี่เตรียมมาพร้อมด้อมฟ้า
ครับผม
นะคะ งั้นให้เก้ากับพีพีพูดถึงโปรเจกต์ล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลยค่ะ เก้า พี พี Love No Limit Photobook คู่ของเราเล่มนี้เป็นยังไงคะ
คอนเซปต์ก็จะเป็น There is no limit in life ค่ะคือ
อ่า
ทุกอย่างในชีวิตไม่มีขีดจำกัดเลยคือเรียกว่าเราทั้งสองคนเต็มที่กับทุกอย่างในชีวิตจริงๆ
อืม เออ
โดยเฉพาะใน photobook เนี้ยค่ะ ก็จะมีความสนุกสนาน น่ารัก ซุกซนแบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ
รักก็ไม่จำกัดด้วยไหมคะ
ทุกอย่างครับ
เออ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนะ แล้วเป็นยังไงคำว่าไร้ขีดจำกัดสำหรับเก้ามันเป็นยังไงบ้างใน photobook เล่มนี้
มันก็ไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราสองคนเต็มที่กับมันอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบว่าไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันมีดูมีพลังมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
เออแล้วคู่นี้บอกเลยว่าเขาเป็นแบบเป็นพี่น้องที่เขาแบบรู้ใจกันสุดๆอ่ะพี่น้องใช่ไหมคะ
ฮะ
พี่น้องใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยฮะอะไรนะครับ
เอาใหม่พี่น้องใช่ไหมคะ
เป็น
อ้าว
เรียกว่าเป็นเพื่อนก่อนละกันฮะจะได้ดูแบบว่า
อ่าเป็นเพื่อนอ้าวทำไมเป็นเพื่อนล่ะ
เสมอกันเสมอกันพี่น้องมันดูห่างเหินกันไปฮะ
เออ อ๋อที่ที่ไม่ค่อยพอใจคำว่าพี่น้องก็เพราะบอกว่าเดี๋ยวมันจะดูห่างกันเยอะเป็นเพื่อนแล้วกันนึกว่าไม่พอใจเพราะว่าแบบว่าพูดว่าเขาเป็นพี่น้องกันเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่พอใจหรือเปล่าคะพูดเป็นพี่น้องอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นอ่ะอ่ะ
เอาจริงไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ photobook แล้วกันฮะเวลาแบบตั้งแต่เราทำงานกันมาเราสนิทกันมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราแบบว่ารู้ใจกันมากๆแม้แม้กระทั่งแบบว่าเวลาจะเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยเราแค่แบบว่ามองหน้ากันแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม เหรอ
แล้วเราต้องแบบว่าทำอะไรกัน
อืม
ทำตัวกันยังไงหรืออะไรเงี้ยเราจะแก้ไขสถานการณ์กันได้อะไรเงี้ย
อืมจะไปด้วยกันต่อยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่บางทีแบบว่าเกิดอะไรขึ้นแบบรอบข้างรอบตัวเราเนี่ยเราหันมาสบตากันมันก็รู้ว่ามันเหมือนเป็นแบบเรื่องเดียวกันที่เราแบบ
ค่ะ
รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
มีพลังจิต
นะฮะ
มองตาก็รู้ใจคิดในเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนพอมันมีอะไรสักอย่างอะแล้วแค่แบบอืมแบบอืม <laughs> เหมือนแบบรู้แบบมีภาษาที่แบบบอกไม่
เออ เธอคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่งอะไรอย่างนี้ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณ
ประมาณนั้นค่ะ
เออนี่ไงพูดยังพูดพร้อมกันเลยอะไรประมาณนี้ใช่
นั้น ครับ
ใช่
ไหมคะงั้นแหมไหนบอกว่ารู้ใจกันแล้วก็ต้องแบบว่าให้เขาก็ต้องรู้สิใช่ไหมว่าแต่ละคนเขามีท่าทางหรือมือพฤติกรรมหรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามักจะทำเป็นนิสัยในเมื่อพูดว่ารู้ใจกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอยากจะให้ไม่รู้ว่าทุกคนจะอยากเห็นเหมือนเราหรือเปล่านะอยากเห็นไหมคะอยากเห็นไหม
เสียงเบาฮะคงไม่อยากเห็นหรอกครับ
เอออยากเห็นเหมือนกันไหมคะ
เราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าฮะ
เอออยากจะให้ต่างคนต่างเลียนแบบพฤติกรรมหรือท่าทางของกันและกันที่แบบมันเป็นนิสัยอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่ก้าวชอบทำแบบนี้พี่พีชอบทำแบบนี้เออได้ไหมคะอยากเห็นไหมคะอยากเนาะอ่ะเริ่มที่ใครดี
ก้าวก่อนเลยค่ะ
พีพีก่อนเลย
อันนี้เริ่มไม่รู้ใจกันแล้วอ๋ออาจจะรู้ใจกันว่าต่างคนต้องต่างโบย
ได้ได้
ถูกค่ะ
อ่ะงั้นพี่ก้าวก่อนอะไรหรือท่าทางอะไรที่พีพีมักจะชอบทำหรือว่าท่าทางยังไงที่เรารู้สึกว่าเออนี่แหละนี่คือพีพี
ครับได้ครับได้ฮะ เอาที่ผมเห็นบ่อยสุดเลยนะตั้งแต่แบบรู้จักกับน้องมา
ค่ะ
น้องขี้อ้อนครับ
งือ งือแล้วนะงือ
ไม่ น้องก็จะประมาณแบบว่าเวลาแบบอยู่ในกองแบบเวลาทำงานอยู่น้องหมดพลังน้องก็จะแบบ มีอยู่กับพี่ๆทีมงานที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบว่า
ค่ะ เอออ่ะอ่ะติดต่างติดต่างว่าติดต่างว่าพีพีเป็นเป็นพี่ๆทำทีมงานผู้หญิงและนี่คือพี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 ทำยังไงคะเวลาหมดพลังอยากจะเติมอยากจะเติมพลัง
ลูบลูบถูอะไรแบบประมาณเนี้ยฮะ ไม่ครับขอโทษนะ
ชอบมากคุณแม่อนุญาตนะคะค่ะคุณแม่อนุญาตค่ะ ยังไงนะคะ
เอาอันนี้เป็นพีพีนะ
เออ
พีก็จะแบบว่า
อย่างนี้เลยเหรอ
แม่ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแหละฮะทั้งวันเลยฮะเวลาแบบช่วงกลางวันช่วงเย็นอะไรแบบเนี้ย
เออ เป็นยังไงคะพี่พีอยากเติมคนเหรอเหมือนแบบ
นี่หนูไม่รู้ตัวเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าพอพอคิดภาพกลับไปก็จริงค่ะมันเหมือนเรา
อืม
เราต้องการพลังใจกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเชื่อว่าแบบการสัมผัสมันมันรับได้เร็วที่สุดแล้ว
ค่ะ อืมแสดงว่ามีคนแอบมองคุณอยู่ตลอดเลยนะเนี่ย เขาแอบสังเกตตลอดเลยนะเออแล้วพีพีไม่ไปอ้อนพี่ก้าวบ้างเหรอคะ
เกรงใจไงเพราะว่าเห็นพี่ก้าวทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็อยากให้เขาได้พักเหมือนกัน
อ่า อื
ครับ
มอ่ะแล้วเราสังเกตหรือเปล่าว่าเวลาพี่ก้าวเขาเหนื่อยๆเขาท่าทางเขาเป็นยังไง
ขำนี่คือ
เขาก็จะนั่งพักเฉยๆ
อ่
อ่
ค่ะแล้วก็
า
า
นั่งแต่ว่า จะชอบเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย
นั่นคือวิธีการพักผ่อนของคุณก้าวนพเก้าเหรอคะ
จริงครับจริง ผมต้องหาที่สงบสงบครับ
อ่าเขาจะหายไปเลย
ก็จะหายไปแต่ว่าแป๊บเดียวก็จะกลับมานั่งพักแล้วค่ะมาทวนบททวนอะไรแบบ
อ่า อืมอ่ะเมื่อกี้นี่คือถามเฉยๆนะไม่ได้ให้เรียนแบบยังไม่ได้ให้เรียนแบบยังไม่ใช่โจทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โจทย์ค่ะโจทย์ที่พี่ได้ให้ไปค่ะว่า อะไรที่เป็นพฤติกรรมหรือเป็นท่าทางที่พี่ก้าวชอบทำให้พีพีเรียนแบบ มันยากขนาดนั้นเลย
ผมรอดูเลยเนี่ย
นี่ไม่ใช่แค่ก้าวค่ะทุกคนก็รอดูอยู่นะคะตอนเนี้ย
เออรู้สึกว่าพี่ก้าวจะชอบแบบ
คัน
จับจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแบบจับจมูก
หรอ
ใช่
จริงไหม
เอาเป็น
รู้ตัวไหม
ไม่เออ ไม่ได้สังเกตเหมือนกันน่าจะเป็นอาการที่แบบว่าไม่รู้ตัวหรือแบบวิตกกังวลหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะแบบ
นี่ อ่า
แล้วแบบ
อืม
นี่ไงบอกแล้วว่ามีคนคอยแอบมองอยู่หรือว่าคนคอยสังเกต
เอาเอาแบบเอาแบบพี่อะเอาแบบพี่อะ เวลาพี่ทำ
อะไรอะ แบบที่พี่ก้าวทำเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้ <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ไหนลองทำพร้อมกันได้ไหมคะ นั่งใกล้ๆกันเออทำตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าคะเออ
อ๋อ ถอยออกไปมองครับ
เอออ่านั่งใกล้ๆกันนิดนึงอ่าแล้วลองทำทำท่าอยู่ในภวังค์การจับจมูกของเราทั้งคู่แล้วก็ให้กล้องดูหน่อยกล้องไหนกล้องกล้องเดียวใช่ไหมคะนี่อ่ะพร้อมกันนะคะ สามสองหนึ่ง เฮ้ยเรามีเรื่องที่ต้องคิดอยู่นะตอนนี้ ยังไงนะ จะชวนน้องเขาไปกินข้าวยังไงดีนะ
แล้วก็มีชมดมยาดม
ดมยาดมยังไงคะดมยาดม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก้าวติดยาดม
เอ้า
บางครั้งครับบางครั้งบางครั้ง
บางครั้งมันชื่นใจหรือว่ายังไงคะ
บางครั้ง บางครั้งเราก็ต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ฮะ
อ่า
เอาอยู่กับหนูไม่บริสุทธิ์
ไม่เวลาเวลาไม่ได้อยู่กับพีไง
อากาศไม่บริสุทธิ์
อ่าเอาตัวรอดเก่งนะเรา
แบบเออ ใช่ ครับ
แล้วยาดมมันชื่นใจเท่าคนข้างๆไหมคะ อย่าคิดนานสิอย่าคิดนาน
นี่ไงเดี๋ยวเผื่อยาดมเข้า
ไม่เท่าหรอกครับไม่เท่าหรอกฮะ
เออไม่เท่านี่นะอะไรดีคะ หวานไหมเออหวานก่อนเลยความหวานของ Photobook เก้า พี พี Love No Limit มันมีความหวานยังไงบ้างคะ
มันละมุนแหละครับ
ละมุนเป็นหวานแบบหวานจากน้ำตาลโตนดที่มีความละมุนไม่หวานแหลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นหวาน
มันหวานจากความรู้สึกแหละครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยที่พยายามถ่ายทอดไปอะนะ
อืม
ใช่
เป็นหวานแบบน้ำตาลปี๊บเพราะว่ากลมกล่อม
อ่าละมุนละมุนอย่างนี้ใช่ไหมมันมี
ฮะ
moment ความหวานยังไงบ้างเดี๋ยวมันจะมีนี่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 ความหวานนี่สตรอเบอรี่นี่คือเลิกเลิกเปรี้ยวไปเลย
นี่แหละครับตัวอย่าง
เอะอะแบบจับผมเอะอะจับหูที่เราจะได้เห็นมันแบบมาที่พี่ก้าวบอกว่ามันมาจาก inner จากข้างในเนาะในความหวานหวานแบบนี้สตรอเบอรี่เป็นยังไงคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสตรอเบอรี่เขิน
ครับ <laughs>
อืมอันนี้ก็เป็นความช็อตนี้จำได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศความรู้สึก
หนูรู้สึกว่า สนุกอะค่ะรู้สึกว่า
ใช่มันสนุกครับตอนนั้น
เหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็มันมีของหลากหลายให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปคือรสชาติเปรี้ยว อืมมีด้วยเหรอคะ ความเปรี้ยว
มีแหละครับ
จะมาจากไหนยังไงบ้างคะความเปรี้ยว
โอ้
นี่แหละฮะ
โอ้
น้องโตขึ้นแล้วตอนนี้
นี
น้อง่โตขึ้นแล้ว
มีแบบว่าถือ ไม้มะยมอะไรอย่างนี้คอยกำกับไหมคะ
ที่ผมถือถือกีตาร์นั่นคือเอามาคุมน้องนะ
โอ้
ขู่กับ
เขาไม่ให้ไปเจอคนอื่นนะไม่ได้คุมคนอื่นมาจะแบบทำร้ายน้อง
เอออ้าวก็เขาห่วงของเขาอ่ะ ไม่แปลกอ่ะให้พูดถึงลุคนี้หน่อยค่ะพี่ก้าวลุคนี้ของบีบีเป็นยังไงความเปรี้ยวขนาดไหน
เออ
ลุคนี้ก็จะเป็นแบบเท่ๆหน่อยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นน้องแบบแต่งตัวเท่ๆแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็จะเห็นน้องในแบบลุคสดใสมากกว่าอะไรเงี้ย
เออ อืมเปรี้ยวมาก
อันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นครับใน photobook
อ่า มีหลายมุมเนาะ
มีหลายมุมมาก
ห่วงไหมห่วงไหมเห็นแบบเนี้ย
ๆก็นิดนึงแหละครับ
เออ
เป็นห่วง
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 คอยดูแลอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะพีพีกับลุคเปรี้ยวของเรารู้สึกไงบ้างคะ
ใช่
ก็ตอนเห็นชุดพอใส่แล้วก็เขินๆหน่อยค่ะเพราะว่าแบบก็ค่อนข้างเปรี้ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือพอถ่ายกับพี่ก้าวมันก็เลยเขาเรียกว่ามันสบายใจอะหมายถึงว่าเราไม่ต้องแบบ
อืม อืม
กลัวหรือระวังอะไรมากใช่ค่ะลุคนี้พี่ก้าวก็มาในลุคเท่ๆขรึม
safe เนาะ เป็นยังไงคะลุคนี้ของพี่ก้าว
ๆดีมากค่ะทุกคนทุกคนต้องมี
ดีมาก
photobook เล่มนี้เลย
นี่ นี่เห็นพี่ก้าวว่าอันนี้ก็แบบว่ากร้าวใจมากแล้วนะชุดหนังเนี่ยแต่เห็นว่ามีความแซ่บอีก
ของพี่ก้าวแซ่บมากหนูบอกเลยของหนูนี่สู้พี่ก้าวไม่ได้เลย
ยังไงคะความโอ้โห
ไม่จริงฮะไม่จริง
อะไรกันอยู่คะเนี่ยนี่คือความแซ่บของก้าวเหรอคะ
อุ้ยพี่ก้าวแซ่บกว่านี้ค่ะ
มันมีกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
มีกว่านี้อีก
มันมีกว่านี้อีกมันกว่านี้ยังไงคะ
โอ้โห
ตะข่ายแบบกว้างๆนิดนึง
กว้างกว้างกว้างระดับไหนฝ่ามือ
ไม่กว้างไม่กว้างนิด กว้างมาก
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 เออ
รังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสื้อตะข่าย
<laughs>
เป็นเสื้อตะข่ายซึ่งเป็นชุดของก้าว
ประมาณนั้นแหละ ใช่ครับ
แล้วที่พี่พีบอกว่าอะไรเป็นความใฝ่ฝันเหรอมันอยู่ในก้นบึ้งลึกหัวใจของพี่ก้าวยังไงคะ
ยังไงพี่
พี่ก้าวเขาอยากใส่ชุดแนวนี้มานานแล้ว
จริงหรือไม่จริงหรือไม่คะเดี๋ยวหาว่าน้องเมาส์คุณอยากใส่ชุดตะข่ายมานานแล้ว
ผมจำไม่ได้หรอกฮะแต่อาจถ้าเคยพูดไปก็อาจจะเป็นแบบว่าพูดเล่นๆหรือแบบแซวน้อง่เขาแบบอยากเห็น
ใช่พูดเล น
อยากเห็นอยากเห็นใครใส่
แบบหมายถึงว่าอยากเห็นน้องแล้วแบบ
อยากเห็นน้องใส่
อืม
พี่ก้าวอยากเห็นน้องใส่ชุดตะข่าย
มันมันก็ไม่ได้แบบ
แต่เรื่องเรา
ขนาดแบบตัวที่ผมใส่ใช่ไหม
อ่ามันไม่กว้างขนาดนั้น
มันก็อาจจะประมาณอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบ
อ่าแต่
feeling อะไรแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เรื่องราวมันกลับตาลปัตรเพราะก้าวเป็นคนได้ใส่ชุดตะข่ายความกว้างขนาดฝ่ามือหรือมากกว่านั้นด้วยตัวเอง นี่ไงสานฝันของจริงนัวยังไงบ้างคะมีหลายลุคมากใช่ไหมคะ
นัวยังไงพีพี
หนูว่าความนัวเป็นเหมือนเป็นความละมุนเป็นเหมือนความอบอุ่นละกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะที่ภาพ mood and tone แสงสี background อะไรอย่างเงี้ยมันมันถ่ายทอดออกมาให้แบบภาพมันกลมกล่อมมากซึ่งหนูเองก็ไม่เคยเห็นพี่ก้าวกับพีใน
ค่ะ
mood and tone แบบนี้มาก่อนเหมือนกันคือตอนที่ระหว่างที่เราถ่ายทำกันนะคะคือเราทำไปด้วยความสนุก
อืม
mood and tone หรือว่า พี่ๆทีมงานเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามเสียงเพลงหรือว่าตามความสนุกเล่นกันเองของเราสองคนแต่ว่าพอภาพออกมาแล้วแบบว้าวมันมันนัวมากจริง
ว้าวมากๆ อยากจะบอกว่าพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจคิดคอนเซปต์นี้มาแล้วก็ทำการบ้านมาดีมากๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องต่างๆ วิธีการเล่าเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยดีมากๆเลยฮะ
อืมอืม แล้ว
อยากให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆครับ
ค่ะแล้วก็เป็นแบบ candid เนาะได้เห็นมุมที่เรายังไม่เคยเห็นตั่วเองกันด้วยเนาะบางทีเนาะ
ใช
ๆใช่
ว่าเอ๊ะเวลาเรามองกันเราสายตาเราเป็นแบบนี้เลยเหรอเวลาเราแอบมองกันอย่างนี้เวลาเราสบตากันอะอย่างเงี้ยเนี่ยเขามองคุณด้วยความรักมากๆอย่างนี้นะอะไรแบบนี้น่ารักนะคะก็ได้เห็น
ฮะ ครับ
ได้เห็นเนาะอ่ะแล้วทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยอย่างที่บอกคือมันเป็นความนัวมีเซตไหนที่ชอบที่สุดไหมคะ
ครับ
โอเคหนูชอบอ่ะโอเคไปก้าวก่อน
อ๋อพี่ก่อนใช่ไหมฮะ น่าจะเป็น
เซตตะข่ายเหรอคะ
<laughs>
อ้าวนี่พูดเล่นๆนะเนี่ย
จริงๆน่าจะเป็นเซตที่ถ่ายในบ้านครับเซตที่ตอนที่น่าจะเป็นเซตที่สองมั้งตอนที่น้องใส่ชุดแบบว่าคล้ายๆ
อืม
feel อยู่บ้านแต่เป็นแบบว่าคล้ายๆเด็กเลี้ยงแกะเพราะช่วงนั้นผมไป
นะเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ
ไปเที่ยวยุโรปมาพอดีแล้วผมกลับมาเห็นแบบว่าเห็นน้องใส่ชุดแล้วมีผ้าคลุมหัวอะไรแบบนั้นมันดูมันดูน่ารักดีไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
เหมือนเป็น farm girl อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ มันดูน่ารักดีฮะแล้วก็แบบว่า feel feel ที่ถ่ายนะตอนนั้นมันดูสนุกสนานแล้วก็แบบว่าดูดูแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสาวชุดหนังไม่ชอบเหรอคะ
ครับ ก็อีกแบบหนึ่งนะฮะจริงๆก็ชอบไล่เลี่ยกัน
ชอบแหละแต่ห่วงด้วย
ใช่ฮะไม่ก็ห่วงแบบเป็นห่วงใช่เป็นห่วงครับ
อ่า นั่นแหละอ่ะของพี่ล่ะคะชอบเซตไหน
จริงๆหนูชอบเกือบทุกเซตเลยคือชอบทุกเซตแต่ว่าถ้าต้องเลือกจริง
ค่ะ
หนูชอบเซตนี้เลยค่ะแบบตอบกี่ครั้งหนูก็ยังชอบเซตนี้เพราะหนูรู้สึกว่ามันให้ความสบายอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยแล้วก็ทำอะไรก็คือแบบสนุกสนาน
อืมเหมือนเราเล่นกันเนาะ
ชอบ ใช่ค่ะแล้วก็มันแทบไม่ได้เซตอะไรเลยอ่ะคือแค่มีของวางอยู่แล้วเราทั้งสองคนก็แค่หยิบของมาจับเล่นกันเองอะไรเงี้ยแล้วภาพก็ออกมาสนุกแล้วก็น่ารักค่ะ
อืมนะอ่ะน่ารักขนาดนี้แล้วก็แบบว่าสดใสในทุกๆเซตแล้วก็หลากหลายมากมีความนัวเหมือนส้มตำนะคะอยากให้ก้าวกับพีพีบอกแฟนๆหน่อยว่า
ครับ
อยากจะให้มาจับจองกันจริงๆสำหรับ photobook คู่เล่มนี้ Love No Limit นะคะ
ต้องมีครับต้องมีฮะต้องมีคนละแบบ หลายๆเล่มด้วยไม่ใช่แบบว่า <laughs> เก็บไว้คนเดียวนะฮะเอาไปแบบว่าเอาไปตกเพื่อนเอาไปฝากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนได้เห็นแบบความน่ารักสดใสของเด็กสองคนนี้แล้วกัน
อ่า อืม
ใช่
เด็กสองคนนี้
อื ม
อืมอ่ะพี่ล่ะคะแปดเก้าร้อยแปดสิบบาท
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ก็สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ
อืม
ก่อนสี่ทุ่มทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ค่ะ อ่าแต่ว่า เก้าร้อยแปดสิบ บาทนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แล้วก็ยังมีแบบว่า benefit พิเศษเยอะแยะมากมายก่อนที่เราจะมาร่วมงาน fansign กับ เก้า พี พี ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ แล้วก็ยังมี Special Gift รายสัปดาห์อีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งรางวัลพิเศษรายสัปดาห์เนี่ยมีผู้โชคดีสัปดาห์ละ สิบ คนเท่านั้นนะคะ
ครับ
พอจะแบบบอก Special Gift สัปดาห์แรกหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆเราสุ่มครับ
อ่า
เราสุ่มไปแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีแบบว่าเป็นถ่ายรูปสองต่อหนึ่ง benefit นะครับแล้วก็เป็นโพลารอยด์
อ่า ค่ะ
voicemail ครับผมก็เราก็จะสุ่มไปสามสัปดาห์ว่าใครจะได้อะไร
อืม
ครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้เห็นว่าเป็นคลิปเสียงใช่ไหมเป็น voice mail พิเศษ
ใช่ ก็จะเป็นเสียง
อ่า ตอนนี้ ตอนนี้พี่พีหลับอยู่ ก้าวอยากจะปลุกพี่พียังไงคะ เออ เออ หลับหลับหลับ พี่พีหลับ ค่ะ พี่พีหลับ พี่ก้าวปลุกแบบ ปลุกไม่ไม่ปลุกมันต้องปลุกใกล้ๆ ต้องใกล้อีก ใกล้ เออ ปลุกใกล้ๆ ปลุกใกล้ๆ พี่พีหลับหนูลูก อย่าหายใจแรงหนูหลับ อ่าอ่ะ
อันนี้เป็น voicemail นะครับ
เป็น voice เป็น voice เป็นเสียงแบบไหนคะ
พี ตื่นได้แล้ว โอ้โห พี ตื่นได้แล้ว
อันนี้คือพีพีอยากหลับต่อค่ะ เออเป็นเสียงแบบว่า
พี่หลับต่อนะฮะ
อยากได้ยินเสียงอีกไงค
เออ อยากโดนปลุกอ
อ่
ะ
ีกใช่ไหมอ่ะ
า
ต้องสลับไหม ต้องให้พีพีต้องให้พีพีปลุกไหมคะ
ต้องสลับครับต้องสลับครับ นอนรอเลย
อ่า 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 นี่นอนรอเลยค่ะ คุณนพเก้านอนรอเลยค่ะ อืม อ่ะ พร้อมนะคะ หนูต้องหันทางนู้นลูกปลุกคน เออ อ่ะ พร้อมนะคะ ฉันจะเสียงเบาทำไมอ่ะ
พี่เก้า หิวข้าวแล้ว พี่เก้า ลุงแอร์ซื้อไก่มาให้แล้ว
ผมทิ้ง
ต้องเอาไปทิ้งเองตื่นแล้ว
เออ นี่ปลุกด้วยของกินเหรอคะ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนมีลุ้นนะคะ สามารถลุ้นได้รับคลิปเสียงน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะคะ
ครับ
จากการเป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์ จากการ pre-order นะคะ photobook คู่ เก้า พี พี Love No Limit นะคะอ่ะความเป็น เก้า ความเป็น พี พี จากต่างฝ่าย ความเป็นพี่เก้าคือยังไงคะ พี พี
ความเป็นพี่เก้าหรอเป็น Limited Edition จริงๆค่ะ
เออ
คือ <laughs> คือไม่มีใครเหมือนแล้วอ่ะ ก็คือก็คือเก้านพเก้าจริงๆ
อืม
ก็มีความเป็นตัวเขาหนูก็บอกไม่ถูกคือเป็นเป็นความน่ารักละมุนสุภาพบุรุษแล้วก็หวังดีกับทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบตัวพีแต่ว่าคนรอบข้างพีหรือว่าคนรอบข้างเขาก็จะได้รับความหวังดีนี้ไปด้วย
อิวอ่ะขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ คนที่อยู่ในไลฟ์ก็กดหัวใจกันมาได้เป็นการตบมือนะคะอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
พี่ก้าวล่ะคะ ฟังน้องรู้สึกยังไงบ้าง
ทัดใจมากเลยครับรู้สึกดีใจมากๆ
ทัดใจ
ที่เวลาแบบทุกครั้งที่ได้ยินเวลาแบบเขาพูดถึงเราอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ว่าแบบไม่ใช่แค่วันนี้นะฮะ หลายๆครั้งที่แบบว่าเวลาไปออกรายการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันเป็นแบบอะไรที่แบบดีใจมากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนได้รู้ฮะ
อืม อืม
อาจจะแบบไม่ค่อยได้แบบมีโอกาสมาบอกว่าเฮ้ยไปแอบฟังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ค่ะ แอบฟังมา ได้ได้
แต่ก็ไปแอบฟังมาแหละครับ
เออ ได้ฟังนะ ได้รับรู้นะคะพี่พีอ่ะ
ใช่
ทีนี้ตาพี่ก้าวบ้าง
วันนี้ก็พูดกลับบ้างว่าก็น้องก็เป็นแบบในแบบที่ทุกเราในที่เราทุกคนได้เห็นนะฮะ ก็น้องเป็นคนที่น่ารักมีความสดใสอยู่ในตัว และที่สำคัญเลยคือแบบว่าน้องมีพลังอะไรในในตัวอยู่บางอย่างที่แบบว่าไม่ว่าใครจะเข้าใกล้หรือใครที่ได้สัมผัส หรือใครที่แบบว่าได้ผ่านมาเห็นไกลๆไม่ไม่แม้กระทั่งแบบว่าผ่านแค่ในโลกโซเชียลอะไรต่างๆอะไรเงี้ยน้องจะมีพลังบวกหรือพลังอะไรบางอย่างที่ส่งต่อให้คนอีกคนที่เขาได้เห็น
อืม
ได้รับถึงจริงๆนะ
อืม ก็คือพลังงานดีๆจากน้องพีพีเนาะ
ใช่ จริงๆจริง
เธอผู้มีพลังงานดีๆนะ
ขอบคุณค่
ๆครับ
เอออ่ะมีอะไรอยากจะบอกพี่ก้าวไหมคะ
ะ
ผัดกันผัดกันเมื่อกี้พี่ก้าวพูดถึงละ
บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
เอออ่า
<laughs>
อ่ะเลยค่ะ พลังงานดีๆ ไวบ์ดีๆ ความรักที่ทั้งคู่ตั้งใจมอบให้กับแฟนๆ แล้วก็มอบให้กับทุกคนที่อยู่ใน photobook เล่มนี้ค่ะ ฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ฝาก photobook เก้า พี พี Love No Limit ด้วยนะคะ นี่ก็เป็น photobook คู่เล่มแรกของพี่เก้าแล้วก็ พี พี ค่ะ อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนจริงๆ เพราะว่าพอเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งครั้งที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง สมมติว่า คือเหมือนกับว่าอันนี้ก็จะเป็น
เอ๊ะ
limited edition ของรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าสมมติเวลาผ่านไปทั้งพี่กับพี่ก้าวเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี่คือ mood and tone ณเวลานี้จึงอยากให้ทุกคนได้เห็นรูปภาพ mood and tone ในช่วงเวลาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เก็บไว้
อืม
ไว้เป็นของตัวเอง
เออเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นพระเครื่องก็เป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ ใช่ เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งเลยค่ะ
เออราคาราคามันจะยิ่งมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จริงนะ
อ่ะพี่ก้าวค่ะฝากเลยค่ะ
ก็ฝากเลยก็
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ฝากรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็น <laughs> photobook คู่ครั้งแรกของเราสองคนก็คือทุกคนตั้งใจมากๆที่มีส่วนร่วมกับ photobook ในครั้งนี้ก็ฝากเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าแรงจากพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นของ พีพีเองของพี่ก้าวเองแล้วก็ของบ้านคู่อะไรเงี้ยที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา อนาคต ก็อยากให้แบบว่าทุกคนติดตามแล้วก็สนับสนุนต่อไปฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นมาอีกเมื่อแบบว่าถ้า
อืม
photobook ครั้งแรกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมาก มันอาจจะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามต่อมาก็ได้
อ่ารุ่นสองรุ่นสาม
ใช่ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้ารุ่นหนึ่งผ่านไปได้ด้วยดี รุ่นสองรุ่นสามก็จะตามมาค่ะ
นี่ถ้าอย่างนั้น pre-order กันได้ที่ไหนจนถึงเมื่อไหร่ยังไงเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากเอ่อ photobook เก้า พี พี Love No Limit นะคะ สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ ที่ไหนคะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง ซี เอส สาม Thailand ครับโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยครับ
อืมก็ มี
Benefit ก็จะมี สาม สัปดาห์ที่เราจะต้องไปสุ่มลุ้นกันนะครับก็จะมีแบบถ่ายรูปสองต่อหนึ่ง voice mail แล้วก็
fansign
โพลารอยด์
โพลารอยด์ครับผม
แล้วก็ลุ้นการเข้าร่วมงาน fansign ด้วย
ใช่ใช่
งาน fansign ก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะหนุนกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของคู่นี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่แล้วก็ได้เห็นการเดินทางของคู่นี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ จับมือกันไปนานๆนะคะ สัญญาไหมคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เอ อเอาละค่ะ และนี่ก็คืองานแถลงข่าว photobook คู่เล่มแรกของ เก้า พี พี นะคะกับ เก้า พี พี Love No Limit นะคะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่
ขอบคุณมากๆนะครับ
ที่ให้ความสนใจมาทำข่าวกันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆขอบคุณมากๆนะครับ
แล้วก็แฟนๆที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ซี เอส สาม Thailand กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สรุปไม่มีตั่งรดน้ำให้จริงๆใช่ไหมพี่ๆเขาจะได้แบบว่าเออมาวางอะไรอย่างนี้ ตั่งรดน้ำ
เดี๋ยวเขาก็ไปทำแบบว่า
เออเออเออฝาก Photoshop ให้หน่อยนะคะ
พี่ฝนอยากเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
อยากเป็นนายอำเภอ น้องน้องก้าวและพีพีกับนิดนึงตรงกลางนิดนึงอ่าโอเค พี่ขอกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสาม ขอคู่ตัวก่อนนะหนึ่งสองสาม ขอเป็นตัวนะคะหนึ่งสองสามค่ะ นะคะ
เก้าพีพีขอกล้องนี้ลูกกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะกล้องนี้ เก้าพีพีกล้องนี้ครับ
น้องแม่ขอกล้องนี้นะคะ กล้องกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้ไป
ขอทางนี้หน่อยนะคะ กล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้ด้วยนะคะ
เออได้กันแล้ว
โอเคนะคะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
เก้าพีสีม่วงตรงกลางนะลูกตรงนี้เลยครับขอบคุณครับผม
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้ค่ะเก้าพีพีกล้องนี้ลูก
อยากได้กล้องไหนโอเคค่ะ